ระเบียบวาทะศิลป์จะขอฝากศิลปินครับพ่อครับเป็นศิลปินบ่แม่นคนไทยแท้เด้ครับ
ห่วยพี่น้องทางลาวติ
โอ้ยพี่น้องทางเล่าวกับพ่อแมนครับเป็นเป็นเป็นศิลปินสาวลูกครึ่งไทยเยอรมันพ่อ
ไทยเยอรมัน
เป็นหมอลำเป็นหมอลำฝรั่งหน่อยครับ
เอ้าจะมารับในฝรั่งแหม
ฝรั่งกะล่ำเป็นครับเพิ่นเฮี้ยนเอา
รับเป็นจี
แมนครับ
เอ้าบักลา
เด็กสาวอายุ สิบเจ็ด ปีจากจังหวัดยโสธรลูกครึ่งไทยเยอรมันครับช่วงนี้ขอเสียงปรบมือดังต้อนรับน้องลีน่าจิดาภาหลงมนต์คนสีซอ มาฟังหมอลำฝรั่งพี่น้อง
มนต์เสียงสอนนี้ สีเสียงเศร้า กล่อมคนเหงาฟังครั้งใด ใจคิดถึง หนุ่มได้โน ส่งเสียงซอมาเข้า คึง ใครคนหนึ่งเฝ้าหลงมนต์ คนสี โซ
เฮ้ชิชา ขอเสียงปรบมือกันลูกสาวนะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ อ่อนอีละอีอีอ่อนอลงบนเสียงซอละเมื่อได้ฟังยามใด ออดอ่อนเสียงซอบาดใจจากแฟนผู้ใดบัดสีส่งตามลม อยากเดละอยากมาเห็นหน้าคนคอยเข้าท่าอยากเห็นนุ่มตากลม แววแต่เสียงไอซีซอฝากลม แววแต่เสียงไอซีซอฝากลมอยากพออยากชมละคือสิเป็นบนตาคนคอยท่าก็ลงมนเดพีคนคอยท่าก็ลงมนเดพีขึ้นง่ายเดี๋ยวนี้ก็สอไอส่งมาเหมือนกับว่าลงงานจังยังยังมาเป็นคือลงบวกนำแรงเสาสาวไรบ้านก็คือกันนอพีสาวไรบ้านก็คือกันนอพีสองผุนสองพีกันซอไอบ่ดังหรือหากตั้งจะเปลี่ยนให้หันยันว่าเป็นอันอิงบวกนำซออายมนมาใจละอ่อนอีอีอ่อนเป็นตาอ่อนสละอ่อนอีอ่อนอี สับสายไล่หาวแท้พี่ สับสายไล่หาวแท้พี่จำเป็นไอสีานดีแท้นอ
ไอ้เจ้า
ซอเอ้ยน้องลงมนเสียงเจ้า อยากแต่อยากเอามาเป็นเจ้าของแท้ละนอ เอาคนสีมาเป็นเคยอีพอ
ไอ้เจ้าเจ้า
เอาคนสีมาเป็นเคยอีพอ มาใบอ่อนอ่อนละสีโซกล่อมนอน เสียงสะอ่อนยามนอนยามนั่งเสียงสะอ่อนยามนอนยามนั่งมาเป็นบากเอามันยามอายบ่สีฟ้าไม่พี่สีทรงตามลมฟ้าไม่พี่สีทรงตามลมสมหัวใจคนรอเสียงซอเสียงซึม สองสอง นอเสียง
เสื้อเสื้อได้ยักเสือนะพี่น้อง
ครับลูกสาวหล่าคนใหม่เอาวันระเบียบวาทะศิลป์นะครับฝากไว้สู่อ้อมใจพี่น้องเอาน้องลีน่าแนะนำตัวให้พี่ให้น้องทั้งบ้านพร้อมด้วยพี่น้องชาวอุดรนะครับได้รู้จักน้องลีน่าจากน้อยครับ
สวัสดีค่ะ น้องลีน่าจิดาภาค่ะ มาจากจังหวัดยโสธรค่ะ
ยโสธรเอาสวัสดีตอนรับออนเนี่ยพี่น้องครับ
ทางอุดรกับลูกครึ่งหลายอยู่เด้
ครับ
ครับอันนี้ก็ ชื่อว่ายังไม่ในวงการพี่น้อง เพราะว่าอ่าเป็นลูกครึ่ง แต่ว่ากับมาใหญ่อยู่ไทยเวลาของก็จบม หกนะครับ
ครับ
กสิเรียนต่อกะถึงอยากเรียนต่อถึงอยากมาสายทางการแสดงนักร้องหมอลำ
ครับ
ฉะนั้นเลยขอดรอปทางคุณไว้ก่อนขอมาศึกษาทางมหาวิทยาลัยระเบียบวาทะศิลป์ก่อนว่าการล่ำเป็นยังไงการลองเป็นยังไง
ครับ
ครับตากว่าขาดตกพอหมดอะไรก็ต้องขอกราบประท่านอภัยนะครับชั่วโมงบินยังบ่หลาย
ครับ
ก็คิดว่าตากว่าพี่น้องยังเปิดใจแล้วก็เปิดโอกาสให้ลีน่าก็คิดว่าคงสิไปได้ไกลก็นี่เพราะว่าอันนี้ถือว่าก็ถือว่าได้ดีแล้วเนาะแม็กเนาะ
ครับเป็นจุดเริ่มต้นนะครับที่พี่น้องนะครับได้เบิ่งได้ชมนะครับสำเนียงลีลาของหมอลำฝรั่งนะครับพอคันยูโดนไปอีกนะครับกสิได้เรียนวิชาไปเก่งก็นี่อยู่ที่พี่น้องนั่นแหละครับศิลปินสิยืนหยัดอยู่ใดกระย่อนแห้งเจี้ยแห้งใจแห้งสนับสนุนจากพี่จากน้องนั่นแหละครับ
ครับ เป็นอืม ครับขอให้น้องลีน่าเดินตามห้อยรุ่นพี
ครับ
นะครับมาสายศิลปินสายหมอลำ
ครับ
หาเทียพี่น้องบ่แน่ได้พี่น้อง ในอนาคตอายุยังหน่อยอยู่ประมาณสิบเจ็ดปี
ครับ
นะครับอายุยังหน่อยบ่แน่ในอนาคตพี่น้องอาจจะเห็นน้องลีน่าขึ้นอยู่ในจอแก้วหรือจอเงินเป็นดาดอกดาล่าไปคือรุ่นพีก็เป็นไปได้นะครับคือเตาหยองคือทบดาราก่อนจังสีนะครับ
ครับ ครับซื้อฝรั่งอีเมลมาเนี่ยโอ้ยขันเมียหาใน เฟซบุ๊ก ก็สิหาบ่พอดอกเอิ้นยากหาเห็นข้างทางย่านจำซื้อบ่ได้เอาซื้อไทยให้ได้บ่พอ
เอาซื้อไทยโอถ้าเป็นศิลปินบนเวทีนักร้องเขาที่มีชื่อเสียงเนี่ยจะต้องมีฉายามีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง
ครับ ครับ โอ
นะครับกับน้องลีนากะกับมีฉายาใครตั้งซื้อไม่ไทยจะไม่ง่ายพี่น้อง
้ครับ ครับเอาพ่อเปียตั้งให้ว่าตั้งใดครับ
อ่ะนักร้องสาวลูกครึ่งเสียงดี
ปาด
น้องบุญมีคำปุ่นเป็นได คือปะ
โอ้ยว่าสิจำง่ายคักแน่เนี่ยโอ้ยเนาะ
เพราะว่าแน่เดี๋ยวซื้อแปลกๆ อาจารย์ได้ก็ขอฝากไว้เป็นลูกสาวพี่น้องชาวจังหวัดอุดรอีกคนหนึ่งนะครับ แล้วก็ขอฝากผลงานทางละครในเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ขอฝากผลงานทางละครของพอเองกะอ่าทางช่องวันย่ำจินเขาแรงคือเก่านะครับ พี่น้องเคยติดตามมาแล้วบอดี้การ์ดหมอลำนะครับวันนี้ปีนี้มีเรื่องไม่ไม่พี่น้องในเบื้องนั่นคือ
ครับ
มนรักแม่กลองนะครับ ผมฝากติดตามในทางช่องวันคำพูดได้เบื้องเรื่องนี้แล้ว
ครับ
พี่น้องที่สร้างหลายก็เบิ้งไหไงล่นก็สร้างก็ตีนสร้างเหยียบปากนกอีก
องค์ชายนิรนาถพี่น้อง
ครับเรื่องนี้ขนาดเจ้าของพอเองเล่นเองก็ยังสร้างเจ้าของอยู่ แต่สำหรับของเต้าหยองเองทั้งช่องแปดด้วยพี่น้องเด้อไอ้หนุ่มรถไถอันนี้ก็อีกว่าโดนโค้งซี
ครับ
on air นะครับสำหรับของพระเอกท็อปนรากรทั้งช่องสามครับมนรักลูกทุ่งอันนี้ก็ on air แล้วทุกวันศุกร์สี่ทุ่มครึ่ง
ครับ
แล้วก็ยังมีหนังใหญ่พี่น้องได้เบิ้งได้ชมอีก
ครับนั่น
แต่ว่าฉายทางมือถือบ่ได้ฉายในโรงใหญ่
ครับเป็นเรื่องของอีสานตุ๊ดซี่พี่น้องครับทางโมโนแม็กนะครับตอนนี้ชายพี่น้องได้เบิ่งโหลดแอปออกมาพี่น้องครับเป็นภาษาอังกฤษโมโนแม็กนะครับตามตามในจอกันเลยนะครับ M O N O M A X นะครับแล้วก็หลังจากนั้นพี่น้องดาวน์โหลดนะครับแล้วก็เข้าไปเบิ่งภาพยนตร์เรื่องนี้กันได้อีสานตุ๊ดซี่นะครับสำหรับลูกค้า เอ ไอ เอส เดือนละห้าสิบเก้าบาทเครือข่ายทั่วไปเดือนละแปดสิบเก้าบาทดูได้ตลอดทั้งเดือนครับพ่อ
เบิ้งได้เรื่องเดียวนี่ติ
เบิ่งได้อีกเป็นร้อยๆเรื่องเลยครับมีหนังหลายในเรื่องครับ
ห้าสิบเก้าบาทเบิ้งได้หลายเรื่อง
แมนแล้วครับผม
อ่ะพี่น้องฝากแน่กันแล้วกันนะครับผม
ครับผมแล้วก็ฝากติดตามนะครับว่าจะเป็นศิลปินระเบียบวาทะศิลป์หลายๆคนพระเอกนางเอกอาหนาเก้าหนาไม้ฝากติดตามว่าจะเป็นทางเพจของระเบียบหรือเพจของลูกๆเอง
ครับ
สำหรับของลีนากะยังไม่ได้เปิดเพจครับตอนนี้ก็ยังใส่เฟซส่วนตัวอยู่นะก็คือ
ลีน่า ระเบียบวาทะศิลป์ค่ะ
ครับ search ไปง่ายๆครับลอลิงสระอีนอหนูสระอา
ครับ
ไม่เอกแล้วครับแล้วก็ระเบียบวาทศิลป์ครับฝากให้พี่น้องกดติดตามกำลังใจกับลูกเพื่อจะได้มีกำลังใจในการที่ที่สืบสานวัฒนธรรมหมอลำเฮาเอาไว้นะครับสำหรับช่วงนี้ผมลีนาและพี่เปียกขอรับสายแบบเพียงแค่นี้พอกันช่วงหลังครับสำหรับช่วงนี้สวัสดีคร
สวัสดีครับ
เสียง
ับ